ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
แม่นีย์สุดภาคภูมิใจอวดบ้านหลังแรกที่แมท ภีรนีย์ซื้อให้จากน้ำพักน้ำแรงล้วนๆ เรียกได้ว่าตั้งแต่เปิดตัวคบกันก็ดูเหมือนว่าจะหวานมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับสาวแมท ภีรนีย์คงไทยและสงกรานต์เตชะณรงค์แต่ความหวานดันสวนทางกับกระแสความแรงจากชาวเน็ตอีกทั้งเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านสาวแมทนั้นยังเจอกระแสดราม่าว่าคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์นั้นไม่ปลื้มสาวแมทแต่ภายหลังสาวแมทนั้นก็ได้มีภาพร่วมเฟรมกับครอบครัวของหนุ่มสงกรานต์จนทำให้กระแสดราม่าหายไป ล่าสุดทางด้านแม่นีย์คุณแม่ของสาวแมทก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพอวดบ้านหลังแรกที่ลูกสาวแมท ภีรนีย์ซื้อให้จากน้ำพักน้ำแรงที่ทำเอาคนเป็นแม่นั้นปลื้มปริ่มสุดๆพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่าหลังแรกรักฝุดๆยังคงสภาพเดิมฝุ่นนิดหน่อยสิบปีแล้วหรอขอบคุณคนสวยของแม่น้องเหนื่อยทำงานแม่ได้งอแซวสิจ๊ะหอบกินอย่าซูมไฮไลท์ผมแม่นะ